สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเก่งอนุคิดลีธนศักดิ์สกุลนะครับบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ101จำกัดนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชม Toyota นะครับ D4D นะครับ 4 Wheel 4x4 Single Cab คันนี้ที่ทำการตกแต่งและก็ทำการดัดแปลงตัวถังให้เป็นตอนเดียวแล้วก็ติดตั้งตัวถังกระบะดั้มเข้าไปนะครับพร้อมรับน้ำหนักบรรทุก3ตันนะครับตัวนี้แล้วก็ทำการจดทะเบียนลงเล่มถูกต้องทุกอย่างนะครับรายละเอียด detail มีการทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดรถคันนี้ด้วยกันนะครับผม เริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยนะครับผมตัวรถคันนี้นะครับเดิมทีก็จะเป็นกันชน standard จากโรงงานมานะครับเราได้ทำการติดตั้งตัวกันชนหน้าตัวเต็มตัวนี้เข้าไปนะครับเป็นของยี่ห้อ SBP นะครับผมตัวนี้เป็นตัวกันชนหน้าสีดำนะครับผมเต็มตัวเลยนะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับอุปกรณ์ตัวช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับคือ winch ขนาด 12,000 ปอนด์นะครับตัวนี้เป็น winch เชือกนะครับที่เราทำการติดตั้งซ่อนเข้าไว้ในตัวกันชนนะครับผมตัวนี้เวลาฉุกเฉินนะครับในการที่เราเข้าไปลุยหน้างานนะครับหากมีการติดนะครับหลังจากที่ขับเคลื่อนโฟวินแล้วสามารถที่จะใช้ winch ตัวนี้ช่วยเหลือตัวเองออกมาได้นะครับผมต่อมานะครับเรามาเริ่มดูช่วงล่างกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับล้อรถคันนี้นะครับเป็นขนาดขอบ 16 นะครับเป็นกระทะเหล็กนะครับตัวนี้นะครับเสริมด้วยยางนะครับเป็น 265 75 R16 เป็นของ Crosswind นะครับตัวนี้ก็คือเป็นยาง MT นะครับมัทเลนนะครับที่เราได้ทำการ set up ไว้สำหรับลุยโดยตรงนะครับผม ส่วนล้อหลังตัวนี้นะครับก็เป็นขนาดเดียวกันกับล้อหน้านะครับตัวขอบกระทะล้อก็เป็นกระทะเหล็กนะครับตัวนี้รัดด้วยยาง 265 75 R16 นะครับเป็นของ Crosswind เหมือนกันเป็น MT นะครับตัวนี้แล้วก็เรามาดูตัวช่วงล่างที่เราได้ทำการ set up เพื่อรองรับน้ำหนักนะครับบรรทุก3ตันนะครับตัวนี้เราเสริมแหนบเข้าไปทั้งหมดจาก standard เข้าไปทั้งหมด4ตัวนะครับ1 2 3 4นะครับแล้วก็พร้อมด้วยตรงเตรงนะครับตัวนี้เป็นของบูทเหล็กนะครับที่สามารถที่จะอัดจระบีได้นะครับผมแล้วก็มีตัวโช้คอัพนะครับที่เป็นขนาดใหญ่กว่า standard โรงงานนะครับเป็นโช้คอัพซูเปอร์นะครับ2ตัวนะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับด้านท้ายนะครับที่เห็นใหญ่ๆนี้ไม่ใช่อะไรนะครับคือยางบังฝุ่นนะครับที่ลูกค้าต้องการความสวยงามพิเศษนะครับต้องการขนาดใหญ่นะครับทำการติดตั้งเข้าไปเต็มชิ้นงานเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ส่วนตัวคานท้ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคานท้ายแบบลากจูงนะครับเป็นแบบหัวบอลกับสลักสามารถใช้ได้ทั้ง2ระบบนะครับหากมีตัวหูลากที่แตกต่างกันนะครับตัวนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษอีก1ชุดนะครับผม ครับผมส่วนตัวกระบะตัวนี้นะครับก็คือเป็นกระบะคอกเตี้ยนะครับแต่มีรั้วพิเศษเพิ่ม1ราวนะครับเพื่อความอเนกประสงค์ในการบรรทุกสินค้านะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับเราจัดให้ตามคำขอนะครับถังกระบะตัวนี้นะครับจะมีความยาวอยู่ที่2.30 เมตรแล้วก็มีความสูงนะครับตัวฝาปิดข้างนะครับอยู่ที่40 เซนนะครับแล้วก็มีความกว้างอยู่ที่เมตร75 เซนนะครับตัวความกว้างของตัวกระบะนะครับผมแล้วก็ตัวส่วนคานท้ายนะครับตัวนี้มี option ที่ไม่เหมือนกับคันอื่นนะครับก็คือเหมือนกับลูกค้าต้องการที่จะใช้บรรทุกนะครับเราจะมีเหล็กรางรถไฟให้1คู่นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสามารถที่จะเปิดฝาท้ายเพื่อให้มารับเหล็กรางรถไฟได้นะครับผมตรงนี้นะครับสลักตรงนี้เราก็จะมีเพื่อจะกันไหลเวลาขึ้นดั้มนะครับ นี่ครับก็จะดึงออกมานะครับแล้วก็เปิดฝาปิดท้ายนะครับ เพื่อให้ลงมารับได้นะครับตรงนี้หากมีการใช้งานที่ต้องการความอเนกประสงค์เพิ่มเติมนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับที่ต้องการนะครับเราก็จะจัดให้ตามความต้องการของลูกค้านะครับ ครับผมเราเก็บเข้าเสร็จก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับอยู่ซ่อนอยู่ด้านในนะครับผมเดี๋ยวเราไปขึ้นตัวกระบะดั้มให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเลยนะครับผมว่าดั้มของเราเป็นยังไงบ้างคันนี้ทำการติดตั้งไปแล้วนะครับได้ศูนย์ถ่วงที่ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นดั้มให้ดูนะครับผมก็ปุ่มก็ง่ายๆนะครับครับกับดาว2ปุ่มเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ครับผมดั้มของเรานะครับที่ผมบอกว่าได้ฉากนะครับก็คือขึ้นในระดับที่ตั้งฉากพอดีจะทำให้สินค้าที่เรา dump tray นะครับก็คือไหลออกได้สบายนะครับไม่เดินหน้าเกินไปหรือไม่ถอยหลังเกินไปนะครับ dump ตัวนี้ของเราที่เราออกแบบนะครับโดยวิศวกรของทางบริษัทของเรานะครับที่ทำการตั้งศูนย์ถ่วงของตัวฐาน dump นะครับให้ได้ center พอดีกับตัวรถของรุ่นนั้นๆโดยตรงนะครับผมเราไม่ได้ทำตัวกระบะดั้ม free size นะครับเราออกแบบเฉพาะรุ่นโดยตรงนะครับบอกได้เลยว่ามันจะได้ส่วนสัดส่วนพอดีนะครับผมตัวกระบอก dump ของเรานะครับที่ผมบอกนะครับทุกคลิปเลยนะครับก็คือเราจะเน้นย้ำมากนะครับในตัวของกระบอก dump ที่จะ set up ให้มัน match กับตัวชุดมอเตอร์ power pack ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวด้านซ้ายกันก่อนเลยนะครับผมอย่างตัวด้านซ้ายตัวนี้ก็จะมีตัวกล่องเครื่องมือนะครับตัวนี้ที่ลูกค้า request ต้องการนะครับเราก็เสริมเพิ่มเข้าไปนะครับสามารถที่จะเก็บสิ่งของนะครับอเนกประสงค์เข้าไปอยู่ในตัวกล่องเครื่องมือตัวนี้ได้นะครับผม แล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับก็เป็นมอเตอร์ power pack นะครับที่เราได้ทำการนำเข้ามาโดยบริษัทของเราเองนะครับตัวนี้รับประกันให้ 2 ปีเต็มนะครับการันตีโดยบริษัทของเราเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมภายในรถคันนี้หน่อยนะครับว่าการทำออกมาแล้วมี detail รายละเอียดนะครับเหมือนกับรถมือ 2 ทั่วไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน ก็เริ่มต้นจากการที่จะคัดเลือกตัวรถมานะครับคืออย่างที่ผมบอกคือตัวรถเราจะเน้นในเรื่องของความเป็น standard คือเดิมๆไม่มีชนไม่มีคว่ำมาเด็ดขาดนะครับสิ่งที่ชำรุดเสียหายนะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนออกแล้วก็ทำให้อยู่ในสภาพที่เหมือนใหม่มากที่สุดนะครับผมรถคันนี้นะครับที่เราเลือกมาทำนะครับก็จะมีไมล์อยู่ที่ 206,410 กิโลนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวพวกระบบแอร์นะครับหรือระบบวิทยุต่างๆนะครับช่องลมแอร์ที่มันเสียหายชำรุดพวกนี้เราก็ทำการเช็คให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปชมในห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าในห้องเครื่องรถคันนี้มีความสวยงามเพียงใดนะครับ อย่างตัวรถคันนี้ที่ผมบอกนะครับอย่างทุกคลิปนะครับเราก็พยายามที่จะคัดสรรรถที่เป็นรถ standard เป็นรถเดิมนะครับไม่มีการชนหนักมาหรือพลิกคว่ำมานะครับเราก็จะเน้นย้ำในเรื่องของพวกสัญลักษณ์สติกเกอร์พวกนี้ที่ยังอยู่มาตั้งแต่โรงงานนะครับหรือคำว่าโตโยต้าตัวนี้ก็จะมีติดอยู่ที่ฝากระโปรงนะครับหากมีทำการเปลี่ยนหรือใช้เป็นของไต้หวันก็จะไม่มีสัญลักษณ์พวกนี้บ่งบอกนะครับก็คือเราได้เน้นย้ำมากๆนะครับในการคัดเลือกรถนะครับแล้วก็ส่วนตัวเครื่องยนต์ของตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ 1KZ นะครับ 3,000 Turbo นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ standard โรงงานนะครับได้ทำการเช็คระบบใหม่ทั้งตัวนะครับโดยช่างเครื่องผู้ชำนาญงานโดยตรงนะครับเฉพาะทางนะครับที่เราทำการตรวจเช็คนะครับไม่ว่าการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับไส้กรองน้ำมันเครื่องไส้กรองโซล่านะครับหรือน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเฟืองท้ายนะครับน้ำมันเพลา four wheel จระบีล้อต่างๆนะครับเราได้ทำการเปลี่ยนเช็คใหม่หมดนะครับผมตรงนี้หรือเป็นสายพาน timing นะครับสายพาน timing ตัวนี้ก็คือเป็นสายพานที่ขับเคลื่อนของตัวเครื่องยนต์นะครับเราก็จะทำการเปลี่ยนออกมาใหม่หมดเลยนะครับผมตัวนี้การันตีได้ว่า อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานจริงๆนะครับสำหรับรถมือสองของเรานะครับผม ครับผมก็รายละเอียด detail ในการทำรถคันนี้นะครับผมก็ได้อธิบายเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะทำการนะครับดัดแปลงตัวถังให้เป็น single cab โดยบริษัทของเรานะครับที่ทำการดัดแปลงแล้วก็ลงเล่มให้กับลูกค้าถูกต้องนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับตัวถังกระบะดั้มโดยบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ 101 จำกัดของเราด้วยทีมงานที่มีคุณภาพในการ set up ตัวถังกระบะดั้มโดยตรงนะครับและทำการตรวจเช็คซ่อมช่วงล่างทั้งหมดโดยช่างผู้ชำนาญงานเฉพาะทางโดยตรงนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับลูกค้าได้ทำการสั่งซื้อเราตั้งแต่เรายังไม่ได้ผลิตเลยนะครับผมเลยไม่ได้แจ้งราคาให้ท่านผู้ชมทราบว่าการทำรถคันนี้จบไปที่เท่าไหร่นะครับก็เลยขอสงวนราคาตรงนี้ไว้สำหรับลูกค้าที่เขาสั่งจองไว้แล้วนะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยากทราบราคานะครับหรือต้องการซื้อรถประเภทนี้นะครับสนใจก็ติดต่อเราทางช่องทางเบอร์โทรนะครับ 0815441815 นะครับ 0856117517 นะครับผมเก่งอนุคิดนะครับจะรับสายเองและยินดีให้บริการนะครับแล้วก็ช่องทางที่จะสอบถามเรานะครับก็จะมี Facebook นะครับมี Line แอดนะครับมี Instagram นะครับมีเพจนะครับช่องทางทาง YouTube นะครับสามารถที่จะทักข้อความเข้ามาถามเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถูกใจท่านผู้ชมท่านใดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับสวัสดี